อิมินา สกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ หาร ดาบเพลิงกิเลสเพลิงทุกสิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระ
เจ ตนาเทิน
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ธัมโมหะเว รักขติ ธัมมจาริง ติ ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอถวายความเคารพ พระเดชพระคุณพระธรรมวชราจารย์ เจ้าคณะจังหวัดมหาสารคาม ผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์มหาสารคาม หลวงพ่อพระครู อาทรโพธิจิต เจ้าคณะอำเภอแกดำ ท่านเจ้าคณะรองเจ้าคณะอำเภอท่าน พระครูประโชติวิวัฒนจิต ท่านเจ้าคณะตำบล และก็พระสังฆาธิการ ทุกรูป ในเขตอำเภอแกดำ และก็ที่มาจากถิ่นอื่นๆและญาติโยมพี่น้องสาธุชนทั้งหลาย ในที่นี้มีท่านในอำเภอแกดำ เป็นประมุขประธาน และท่านรอง ท่านปลัดอำเภอ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังแสง ท่านสมนึกใจสงฆ์ ท่านกำนันตำบลวังแสงสุภสารวงศ์โพธิสาร และที่สำคัญวันนี้ต้องขอเจริญพร ไปยังพี่น้องชาวพุทธสมาคม หรือว่าพุทธิกสมาคมจังหวัดมหาสารคาม โดยการนำของท่านนายกพุทธสมาคม โดย สำนักงาน พุทธสมาคมยุวพุทธิกสมาคม จังหวัดมหาสารคาม ทางฝ่ายสงฆ์ก็มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อจังหวัด หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอทุกอำเภอ เจ้าอาวาสทุกวัดเป็นส่วน สำคัญ และก็ทาง องค์กรที่เป็น ชาวพุทธของเราก็คือพุทธสมาคมยุวพุทธิกสมาคม ที่ได้เป็นผู้ดำเนินกิจกรรมโครงการ มาโดยตลอดตั้งแต่เริ่ม ก่อนเข้าพรรษานิดหนึ่งและก็อยู่ในช่วงพรรษา แล้วก็ยังเหลืออีกไม่กี่วัดก็จะจบโครงการ ก็จะโครงการก็จะไปจบที่วัดมหาชัยพระรามหลวง ซึ่งเป็นวัดของพระเดชพระคุณหลวงพ่อจังหวัดซึ่งเป็นประธาน ของการเผยแผ่จังหวัด ดังนั้นวันนี้ เป็นวันปกติเป็นวันพุธ ซึ่งปกติเราก็จะไปวันเสาร์อาทิตย์ แต่เนื่องจากว่า ในบางพื้นที่เราเขตรอบนอก เทศบาลก็จะไปวัน วันพุธบ้างวัน อื่นๆบ้างที่ทางพุทธสมาคมได้กำหนดขึ้น เหมือนกับวัดที่ไพศาลศักดารามแห่งนี้ เราก็มาวัน พุธที่สิบเอ็ด เดือนกันยาก็เป็น วัดที่ใกล้จะครบแล้ว ทำไมถึงมาวัดนี้ สาเหตุที่มามีสามประเด็นว่าสามอย่าง ที่สำคัญหนึ่ง เป็นวัดที่หลวงพ่อ เจ้าที่การน้อยญาณพุทโธ เป็นผู้มาก่อตั้ง มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระราชศิลป์โสภิต ในสมัยนั้นเป็นเจ้าคณะจังหวัด ซึ่งเจ้าที่การน้อยในที่นี้ก็ปัจจุบันก็พระธรรมวชราจารย์ ซึ่งเป็นองค์มาเริ่มก่อสร้าง วัดนี้ปีพศสองพัน ห้าร้อยสิบหก เป็นวัดที่พระเดชพระคุณได้ได้สร้างได้เริ่มสร้างตอนที่พระเดชพระคุณเป็นเจ้าคณะตำบล วังแสง ซึ่งแยกออกจากอำเภอใจดำตอนนั้นเป็นตำบลใจดำ มาเป็นกิ่งอำเภอใจดำแล้วก็มาเป็นอำเภอใจดำแล้วก็อันที่สองก็คือ เป็นวัดที่ หลวงพ่อได้อุปถัมภ์ แล้วให้อาตมามาดูแลซึ่งเป็นสัทธิวิหาริกก็คือหลวงพ่อเป็นผู้บวชให้ มีข้อที่สอง ข้อที่สามก็คือเป็นวัดที่ นายกเก่า ได้มาอุปถัมภ์ นายกเก่าก็คือคุณพ่ออนันต์พันมณี เป็นผู้มาอุปถัมภ์กับครอบครัวตระกูลพันมณี ตั้งแต่เริ่มมาสร้าง พระพุทธรูปเอาไว้ตรงนี้แล้วก็เริ่มสร้างศาลาหลังนี้ เพื่อนได้เป็นอุปถัมภ์ก็ทำให้ว่าเอ๊ะวัดไพศาลศักดาราม น่าจะจัดกิจกรรม เพราะว่าชุมชนเขามีความพร้อมเพรียงกันดี เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมครั้งก่อนเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมตั้งแต่สมัยที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ เจ้าคณะตำบลเก่าก็คือหลวงพ่อพระครูสถิตสิทธิคุณ เป็นเจ้าคณะตำบลวังแสง ก็เลยมาทำตรงนี้เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรม ในสมัยที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นเจ้าคณะอำเภออยู่ ก็เลยว่าเป็นวัดตรงนี้เป็นศูนย์ปฏิบัติและก็ชุมชนให้ความอุปถัมภ์อย่างดีซึ่งชุมชนวัดไพศาลศักดารามแยกมาจากวัดสิริบุรีวังแสง แต่ก่อนนี้วัดสิริบุรีวังแสงจะมี มีชุมชนที่ไปเข้าวัดอยู่สิหนึ่งวัด บ้านคอนสารบ้านคอนสารนี่ก็ไปทั้งหมดบ้านกกเหลี่ยมหนองขอน มีอยู่สามมีสี่หมู่บ้านทั้งวังแสงด้วยเป็นบ้านเดียวกันและเป็นวัดเดียวกัน ทีนี้พอ สังคมญาติโยมมากขึ้นก็เลยหลวงพ่อก็เลยมาตั้งวัดตรงนี้ เป็นวัดที่ให้ญาติโยมได้มีโอกาสได้เข้าวัดใกล้ชิดขึ้น ทีนี้พระเดชพระคุณก็เลยมาตั้งวัดปี สองพันห้าร้อยสิบหก ระยะจากนู้นมาถึงนี้ก็หกสิบกว่าปีแล้วก็เกือบเจ็ดสิบปีแล้วยังไม่ได้เป็นวัดสมบูรณ์ก็เพิ่งจะมีปีนี้แหละที่ได้รับ ได้รับให้ มีใบโฉนดที่ดินเรียบร้อยบริบูรณ์แล้วก็รอฟังการประกาศตั้งวัดพอตั้งวัดเสร็จก็เลยก็จะเป็นวัดที่สมบูรณ์ และอีกส่วนหนึ่งเพื่อรองรับการ เป็นวัดที่สมบูรณ์ก็เนื่องจากว่าพระเดชพระคุณปีนี้ก็อายุแปดสิบแปดเกือบจะแปดสิบแล้ว ก็เลยว่าจะ เก้าเก้ากับผมและอาตมาเนี่ยว่าอยากจะสร้างโบสถ์เนี่ย ให้เป็นถวายเป็น บุญกุศลกับหลวงพ่อที่นะในฐานะที่พระเดชพระคุณเนี่ยมาสร้างวัดตรงนี้ขึ้น แล้วก็เพื่อที่จะยกวัดให้สมบูรณ์ขึ้นโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอก็ได้ความอุปถัมภ์ค้ำชู นี้เป็นส่วนสำคัญจริงเรียนให้พี่น้องทั้งหลายได้รับทราบและส่วนหนึ่งที่ตัวกับผมเองอาตมานั้นในฐานะที่เป็นลูกหลานบ้านนี้โดยตรง แล้วก็ เลยได้มาสนองงานตรงนี้ไม่ใช่มาแย่งซีนหลวงพ่อตำบลแย่งซีนหลวงพ่อรองอำเภออะไรเพราะว่าเป็นวัดที่เป็นบ้านเกิดก็เลยมาสร้างตรงนี้ขึ้นศาลาหลังนี้ก็ใช้งบประมาณประมาณสอง สองล้านเศษๆเป็นสามล้านก็ภายใน สองสาม ปีก็ได้รับความอนุเคราะห์จาก วิทยาลัยมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามทีนี้ วันนี้ขึ้นหัวข้อธรรมว่าธัมโมหะเวรคติธรรมจาริง แปลว่าธรรมแลย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม ญาติโยมทั้งหลาย เรามีบุญได้เกิดมาเป็นมนุษย์ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสจิตโฉมนุสสปฏิราโภ การได้อัตภาพร่างกายเกิดมาเป็นมนุษย์นั้นยาก ไม่ใช่ธรรมดาการจะเกิดเป็นคนนี่ยาก และจิตฉังมชีวิตตัง การที่เรามีชีวิตอยู่ณเวลาวันนี้ก็ยากอีก ดังนั้นการเกิดก็ยากแล้วการมีชีวิตอยู่ยิ่งยาก ดังนั้นการที่เราจะสร้างคุณงามความดี สร้างบุญบารมีไว้เพื่อให้ตนเองได้ มีบุญไปในภพชาติต่อไปแปลว่าการ ดังนั้นการที่จะสร้างบุญก็มีสามวิธีหนึ่งทาน สองศีลสามภาวนา ตัวที่สามนี่คือตัวที่อาตมาว่าธัมโมหะเวนี่แหละลักขติธรรมจาริงการที่เรามาประพฤติปฏิบัติธรรม การประพฤติปฏิบัติธรรมให้เป็นมนุษยธรรม ถ้าเกิดมาธรรมดายังเป็นคนอยู่ เป็นคนนี่ยังไม่เป็นสมบูรณ์ยังไม่เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ต่อเมื่อเรามีศีลมีธรรม เมื่อมีศีลมีธรรมแล้วความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ตรงนั้น ท่านนายอำเภอจะเป็นนายอำเภอสมบูรณ์เพราะท่านนายอำเภอทำหน้าที่ ท่านนายกพุทธสมาคมจะเป็นมนุษย์เป็นชาวพุทธที่สมบูรณ์ ก็เป็นผู้ที่เข้าถึงธรรม ได้ประกาศตนเป็นอุบาสก เมื่อกี้นะก่อนเนี้ยประกาศตนเป็นอุบาสกอุบาสิกาอหังพุทธันจะธัมมัญจะสังฆัญจะสรณังคโตข้าพเจ้าขอ ระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะเป็นที่พึ่งประกาศตนเป็นพุทธมามกะอันนี้ความเป็นชาวพุทธที่สมบูรณ์ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลจะเป็นนายกที่สมบูรณ์เพราะท่านนายกทำหน้าที่ของความเป็นนายก คุณพ่อคุณแม่ อุบาสกอุบาสิกานักเรียนลูกๆหลานๆที่เป็นนักเรียนที่สมบูรณ์เพราะทำหน้าที่ความเป็นนักเรียน พี่น้องชาวบ้านไพศาลศักดารามที่จะเป็น ผู้ที่เจ้าภาพที่สมบูรณ์เพราะ เตรียมตัวต้อนรับที่สมบูรณ์ดังนั้นทุกส่วนทุกคนทุกท่าน ทำหน้าที่ เมื่อทำหน้าที่สมบูรณ์ก็คือปฏิบัติธรรม เมื่อปฏิบัติธรรมแล้วความดีงามนั้นย่อมรักษา แต่ท้ายธรรมโมหเวรคติ ธรรมแลย่อมรักษาผู้ประพฤติก็คือคนที่เมื่อทำคุณงามความดีแล้วความดีนั้นย่อมรักษา คนมีศีลศีลรักษาคนมีธรรมธรรมรักษา คนมีบุญบุญรักษา ฉะนั้นถ้าเราไม่ถ้าเราไม่สร้างบุญบุญจะไม่มีอย่างวันนี้คุณแม่ นันทามาศวังแสงแล้วก็เรียกคุณน้าแต่ก่อนโยมน้าเพิ่นว่าจะทำบุญสร้างโบสถ์บ้านบ้านเกิดสามีอยู่หรอกหลวงหลวงตา ก็คุณแม่จะทำบุญก็อนุโมทนาวันนี้ภาวนาทำบุญเอาตังค์ไม่พร้อมเลยหนึ่งหมื่นเพื่อจะสร้างโบสถ์เพื่อที่จะร่วมกับพี่น้องชาวบ้านวังแสงบ้านคอนสาร วังแสงคอนสารนามสกุลมาศวังแสงนั่นทั้งหมดเลย มาศวังแสงจันปัญญาภูชุม ทั้งหมด บ้านวังแสงคอนสารทั้งหมดแต่นั้น บ้านญาติพี่น้องของคุณแม่นันถ้ามานี้ไม่อดตายแปลว่า มีมีข้าวกินเพราะว่าพี่น้องทางนี้เขาทำนาแต่ไม่มีเงินเดือนแบบคุณแม่ที่เป็นข้าราชการอันนี้ก็คือเขาทำหน้าที่ทุกคนทำหน้าที่ทำหน้าที่ดีงามถูกต้องสุดท้ายเราก็เป็นการรักษาธรรม การรักษาธรรมก็คือการรักษาความดีคือเหมือนกับพวกเราเหล่าท่านทั้งหลายที่เป็นชาวพุทธ ย่อมรักษาพระพุทธศาสนา ในก่อนที่จะพุทธเจ้าเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานพระอานนท์มีวิติวิตกกังวลมากว่าเมื่อพระองค์ทรงประชนทรงพระชนเนี่ย ปวงพระชนสังขารแล้ว พระอานนท์ก็เลย เป็นห่วงพุทธศาสนาว่าเอ๊ะพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วเนี่ยใครหนอจะเป็นผู้ดูแลใครหนอจะเป็นศาสดาแทน พระอานนท์ก็ได้เข้าไปกราบทูลพระพุทธเจ้าว่าข้าแด่องค์ผู้เจริญ หากแม้นว่าพระองค์ทรงปรินิพพานไปแล้วเนี่ย พระพุทธศาสนานี่ใครจะดูแลใครจะเป็นใหญ่ใครจะเป็นศาสดาแทน พระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสกับพระอานนท์ว่าดูกระอานนท์พระธรรมวินัยที่ตถาคตตรัสไว้ดีแล้วจะเป็นศาสดาแทน โดยมีเธอทั้งหลายพุทธบริษัททั้งสี่ คือ พระสงฆ์ อุบาสกอุบาสิกาภิกษุณี จะเป็นผู้ดูแลพระศาสนา ดังนั้น คำสั่งคำสอนของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงมอบ พระธรรมวินัย พุทธศาสนานี้ไว้ให้พวกเรารักษา ก็แสดงว่าพระองค์ท่านมองเห็นการไกลว่า ถ้ามอบให้แก่ผู้ใดผู้หนึ่งเป็นผู้ดูแลพุทธศาสนาก็จะไม่ตั้งมั่นอยู่สถาพรมาถึงวันนี้เมื่อพระองค์ทรง ลิงมีพยานเห็นว่า พระพุทธศาสนาจะตั้งมั่นโดยพุทธบริษัททั้งสี่ดังนั้นการมอบพระพุทธศาสนาไว้กับพุทธบริษัทย่อมมีความสำคัญดังนั้นท่านทั้งหลายหน้าที่นี้ ไม่ว่าจะเป็นพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระสงฆ์ก็ดี ไม่ว่าจะเป็นญาติเป็นโยมก็ดีย่อมเป็นผู้ที่จะรักษาพระศาสนาเป็นเจ้าของแห่งพระศาสนา ความเป็นผู้รักษาศาสนาความเป็นเจ้าของแห่งพระศาสนานั่นแหละนำเอาพุทธศาสนามาเผยแผ่และก็มาเชิดชูบูชาอย่างเช่นวันนี้ท่านพุทธสมาคมพี่น้องชาวพุทธสมาคมไม่ว่าจะเป็นพระเป็นเณรเป็นเถรเป็นชีอุบาสกอุบาสิการาชการส่วนงานต่างๆได้นำเอาพุทธศาสนามาประพฤติปฏิบัติและก็มาเผยแผ่ ก็ได้ชื่อว่าท่านทั้งหลาย ทำหน้าที่ของความเป็นชาวพุทธที่ดีงาม ก็เป็นผู้ที่ทำรักษาธรรมไว้เพื่อให้คงอยู่ พุทธศาสนาของเรานั้นเป็นศาสนาที่ ทำให้เกิดปัญญา คนนำเอาประพฤติปฏิบัติแล้วทำให้เกิด เกิดความรู้ความเข้าใจ สุดท้ายก็คือทำให้เกิดสันติสุข พุทธเจ้าท่านบอกว่าสันติปรังสุขขัง สันติแปลว่าเราควรมีสันติภาพย่อมนำความสุขมาให้ศาสนาอื่นจะเรียกร้องหาสันติภาพอย่างทุกวันนี้เราจะเห็นว่าอิสราเอลกับฉนวนกาซาซึ่งเป็นคนกลุ่มศาสนาเดียวกันแต่รบกันฆ่ากัน นำเอากิเลสนำเอาความโลภโกรธ ความโกรธความหลงได้มาทำลายล้างซึ่งกันและกัน ท้ายที่สุด ชาวบ้านชาวเมืองประชาชนคนไม่รู้เรื่องรู้ราวก็พลอยเดือดร้อนเจ็บตายไปด้วย อันนี้แสดงว่าเขาเหล่านั้นไม่เห็นคุณค่าความดีงามแต่มุ่งเอาประโยชน์ส่วนตนเป็นใหญ่ ทำให้ พี่น้องประชาชนเดือดร้อนเกิดตายไป นี่เป็นสิ่งสำคัญแต่พุทธศาสนาของเรา ประเทศไทยเราโดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขของชาตินำพา ข้าราชการ ประสงค์นิกรตลอดทั้งพระเจ้าประสงค์ได้ทำหน้าที่ประพฤติปฏิบัติธรรม แล้วก็มีความรักความสามัคคีเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน จึงทำให้ประเทศชาติของเรามีความสุขดังนี้แสดงว่าเสียเห็นว่าพุทธศาสนานั้นย่อมนำพาซึ่งความสุข เป็นสิ่งที่สำคัญพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสว่าสุขาสังคสะสามัคคีความรักความสามัคคีความปองดองความสมานฉันท์ความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันนำความสุขมาให้สิ่งเหล่านี้แหละจะเป็นตัวชี้วัดว่าพุทธศาสนาของเรานั้นเป็นพุทธศาสนาซึ่งความสุข ความสุขเกิดจากกายเกิดจากวาจาเกิดจากใจ การที่เรามีกายที่ดีมีวาจาที่ดีมีใจที่ดีก็ต้องมีธรรม ถ้าไม่มีธรรมย่อมไม่มีกายที่ดีไม่มีใจที่ดี ดังนั้นเราทำกิจกรรมต่างๆเกิดขึ้นทางพุทธสมาคมทำก็ดีทำพี่น้องญาติโยมท่านในอำเภอนำพาพี่น้องพัฒนาก็ดีท่านนายกนำพาพี่น้องได้พัฒนาท้องถิ่นก็ดีล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมทั้งนั้น นี้เป็นสิ่งสำคัญดังนั้นวันนี้เป็นวันสำคัญมีหลวงพ่อซึ่งเป็น ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือ ได้มาเป็นประมุขประธานท่านนายอำเภอท่านเจ้าคณะอำเภอ ทุกภาคส่วนและส่วนโรงเรียนครูบาอาจารย์ได้นำลูกหลานเข้ามาฟังเทศน์ฟังธรรมได้เห็นกิจกรรมต่างๆก็ย่อมทำให้เกิดคุณค่าทางคุณงามความดีดังนั้นวันนี้ในนามของ พี่น้องชาวบ้านคอนสารสารพัฒนา ต้องขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอรองอำเภอและพระสงฆ์พระเถรานุเถระทุกรูปที่ได้เมตตาได้มาเยี่ยมให้กำลังใจ วัดไพศาลศักดารามซึ่งเป็นวัดใหม่วัดเล็กที่ยังกำลังสร้างใหม่ และก็เป็นวัดที่กำลังที่จะพัฒนา และก็ท่านนายอำเภอและส่วนราชการพี่น้องชุมชนสาธุชนทั้งหลายได้มาเยี่ยมให้กำลังใจก็ทำให้ชุมชนเขามีพลังกำลังใจที่จะพัฒนาวัดแห่งนี้เพื่อเป็นศูนย์รวมทางจิตใจของพี่น้องชาวชุมชน ต้องขอขอบพระคุณไว้ในโอกาสนี้เป็นอย่างสูงยิ่ง ด้วยอานิสงส์แห่งคุณงามความดีบารมีบุญทั้งหลาย ที่ท่านทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญนั้นขอจงรวมเป็นตบะเดชะภรวะปัจจัย เป็นอุปนิสัยตามส่ง ให้พี่น้องญาติมิตรทั้งหลาย ได้อยู่เย็นเป็นสุขด้วยบารมีธรรมของหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอก็ขอให้เป็นพลังบุญกุศล ให้ชาวพุทธสมาคมทุกท่านจงมีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติอยู่เย็นเป็นสุขทุกประการทุกท่านทุกคน ทุกตนทุกรูป ตัวกับผมเองและอาตมาได้นำเอาธรรมกถาซึ่งเป็น ธรรมะที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสหัวข้อตโมหเวรคติรคติธรรมจาริง ธรรมแลย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม ได้มาแสดงโดยย่อก็ขอสมมุติยุติลงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประกาศนี
อันธรรมยังสาธุการังกโรมาเส สาธุพุทธสุโพธิตาสาธุความตรัสรู้ดีจริงของพระพุทธเจ้า